ซอฟต์พาวเวอร์ของเรื่องอาหารนี่เป็นสิ่งที่พูดปุ๊บทุกคนรู้จักได้ง่ายค่ะเราอยากให้ประเทศไทยค่ะเป็นศูนย์กลางหรือเป็นครัวของโลกนี่เองค่ะ โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยนะคะจะสามารถพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนค่ะที่มีความสามารถในด้านการทำอาหารอยู่แล้วเพื่อจะเป็นเชฟที่เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะและเมื่อเข้าหลักสูตรเข้าโครงการนี้จบแล้วก็จะสามารถเป็นเชฟที่เรียกได้ว่าเป็น professional พอที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะการที่เราทำเชฟอาหารไทยที่มีคุณภาพส่งไปเมืองนอกเพื่อจะเผยแพร่นี้เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของอาหารด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแน่นอนค่ะก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยค่ะและอุตสาหกรรมของอาหารเองสามารถเติบโตอย่างเต็มรูปแบบได้อีกมากเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่แน่นอนค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ Train the Trainer นะคะ ซึ่งในรอบนี้เราจะทำสองรุ่นด้วยกัน คือรุ่นหนึ่งและก็รุ่นสองนะคะ ซึ่ง โครงการ Train the Trainer เนี่ยมีความสำคัญมากๆ เพราะอยู่ภายใต้โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่จะเสริมสร้างไม่ว่าจะเป็น องค์ความรู้ทางด้านอาหาร รวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มจำนวนเชฟเพื่อที่จะเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะ เมื่อเราผลิตเชฟขึ้นมา ก็จะมีส่วนของการพัฒนาการส่งเสริม ในเรื่องต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจต่อยอดมาด้วยนะคะ
โครงการหนึ่งบ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยที่จะทำโอฟอร์สการพัฒนาเนี่ยเป็นโครงการที่เขาเรียกเป็นเรือธงเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดเราพัฒนาคนได้ จุดมุ่งหมายที่เราจะทำโอฟอร์สเรื่องของอาหารเพื่ออะไรครับให้ลูกศิษย์เรามีชีวิตที่ดีขึ้นสำคัญที่สุดคือ เราจะมาจับมือร่วมกันและเดินทางไปในทางเดียวกันเราเอง ต้องบอกเลยฮะมีภารกิจที่ร่วมกันและตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะขับเคลื่อน ไปเรื่อยๆและให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มันก็เกิดขึ้นมาเป็นหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยสิ่งที่ทุกท่านได้ทำวันนี้มันไม่ใช่แค่ เพื่อสถาบันหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เราเพื่อประเทศไทยของเรานะครับขอเสียงตบมือทุกท่านครับขอบคุณมาก
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทย